มนุษย์กำลังวางแผนไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารให้ได้ภายในไม่กี่ทศวรรษข้างหน้านี้ แต่ปัญหาใหญ่นอกจากเรื่องการเดินทางแล้ว ยังมีเรื่องของสภาพแวดล้อมบนดาวอังคาร ที่แห้งแล้งและหนาวเหน็บสุดขั้ว ไม่เหมาะสมให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ทำให้นักวิทยาศาสตร์พยายามคิดค้นวิธีการ Terraforming ซึ่งก็คือการสร้างและเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของดาวอังคารมาโดยตลอด ล่าสุดทีมวิจัยและทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาได้เสนอวิธีใหม่ ซึ่งจะทำให้พื้นที่เฉพาะจุดบนดาวอังคารอบอุ่นขึ้น จนน้ำสามารถคงสภาพของเหลวบนพื้นผิวดาวได้ โดยจะใช้วัสดุซิลิกาแอโรเจลคลุมบริเวณเล็กๆ ที่จะเป็นแหล่งบุกเบิกตั้งอาณานิคมของมนุษย์เบื้องต้น รายงานวิจัยดังกล่าวตีพิมพ์ในวารสาร Nature Astronomy โดยระบุว่าซิลิกาแอโรเจลเป็นวัสดุโปร่งแสง มีอากาศเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีความหนาแน่นกว่าอากาศทั่วไปเพียงสองเท่า และเป็นของแข็งที่เบาที่สุดในโลก เวลาจับให้ความรู้สึกเหมือนสัมผัสโฟมพลาสติกหรือสโตไรโฟม เมื่อคลุมพื้นที่หนึ่งของดาวอังคารด้วยแผ่นซิลิกาแอโรเจล มันจะสร้างสภาวะเรือนกระจกของแข็งขึ้นมาในบริเวณดังกล่าว โดยวัสดุโปร่งแสงจะกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ไว้ภายใน และถ่ายทอดสู่ด้านล่าง เพื่อให้พื้นที่นั้นอบอุ่นขึ้น ผิวของแผ่นแอโรเจลซึ่งมีเส้นใยซิลิก้ายังสะท้อนรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายออกไปได้ด้วย ทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรนาซาต้องใช้แผ่นซิลิก้าแอโรเจลที่หนาราว สองถึงสาม เซนติเมตร เพื่อเพิ่มอุณหภูมิในพื้นที่อาณานิคมดาวอังคารเพิ่มอีก ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นระดับที่ร้อนเพียงพอจะทำให้น้ำคงสภาพเป็นของเหลวบนพื้นผิวและใช้ดื่มกินได้ ทั้งนี้ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่มีสภาพเหมาะสมต่อการอาศัยอยู่มากที่สุดในระบบสุริยะรองลงมาจากโลก แต่สภาพบรรยากาศที่เป็นอยู่ก็ยังคงไม่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตหลายประเภท ก่อนหน้านี้มีผู้เสนอให้ดึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกกักไว้ในชั้นน้ำแข็งและใต้พื้นผิวของดาวอังคารขึ้นมา เพื่อทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกแบบเดียวกับโลกเป็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะทำให้ดาวอังคารมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่ภายหลังผลวิจัยของนาซากลับพบว่าดาวอังคารมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เพียงพอที่จะใช้เปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศของมันเองได้ ยิ่งไปกว่านั้น เทคโนโลยีของมนุษย์ในปัจจุบันยังไม่สามารถที่จะทำเรื่องดังกล่าวได้ ทีมนักดาราศาสตร์ขององค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา เผยการศึกษาชี้ว่ามนุษย์ไม่มีทางจะสร้างหรือปรับเปลี่ยนสภาพอากาศของดาวอังคารได้ เนื่องจากคาร์บอนไดออกไซด์บนดาวอังคารแห่งนี้ไม่เพียงพอ โดยระบุว่าผลวิเคราะห์ข้อมูลได้จากภารกิจสำรวจดาวอังคารตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา บ่งบอกชัดว่าแหล่งกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์บนดาวอังคารทั้งหมดนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้ความดันบรรยากาศของดาวอังคารซึ่งคิดเป็นเพียง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของความดันอากาศบนโลกปรับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผลการวิจัยครั้งนี้เท่ากับดับความฝันของอีลอน มัสก์ นักธุรกิจผู้บุกเบิกโครงการขนส่งอวกาศคนสำคัญ ซึ่งเคยประกาศไว้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า ว่าเขามีแผนการให้มนุษย์ย้ายถิ่นฐานไปยังดาวอังคาร โดยมีวิธีเร็วที่สุดในการทำให้คนเราอาศัยอยู่บนดาวอังคารแห่งนี้ได้ คือต้องสร้างชั้นบรรยากาศที่คล้ายคลึงกับโลกขึ้นมา อีลอน มัสก์เสนอให้ทิ้งระเบิดไฮโดรเจนอนุภาคร้ายแรงที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดาวอังคาร เพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในรูปของน้ำแข็งแห้งกลายเป็นไอและก่อตัวขึ้นเป็นชั้นบรรยากาศที่หนาขึ้น หลังจากนั้นปฏิกิริยาเรือนกระจกที่เกิดขึ้นตามมาจะทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น จนสามารถกักเก็บน้ำในรูปแบบของเหลวที่พื้นผิวได้ อย่างไรก็ตามรายงานวิจัยของนาซาประเมินว่าแม้จะปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในรูปแบบน้ำแข็งแห้งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของดาวอังคารออกมาได้ทั้งหมดแล้ว ก็จะช่วยเพิ่มแรงดันอากาศขึ้นเพียง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกเท่านั้น หากมีการทำให้พื้นดาวร้อนขึ้นเพื่อปลดปล่อยอนุภาคคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นดินออกมาอีก ก็จะรวบรวมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ได้เพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ จากของเดิม และหากมีการขุดเหมืองความลึก หนึ่งร้อย เมตร ทั่วทั้งดาว เพื่อค้นหาคาร์บอนไดออกไซด์ต่อไป ก็จะได้มาเพิ่มอีกเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ดอกเตอร์บูสจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดของสหรัฐอเมริกา หนึ่งในทีมวิจัยของนาซาบอกว่าการปรับเปลี่ยนสภาพบรรยากาศของดาวอังคารนั้นยังคงทำไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบัน และถึงแม้จะทำได้ก็คงต้องใช้เวลากว่า สิบ ล้านปี เพียงเพื่อรอให้บรรยากาศที่มีอยู่หนาตัวเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ซึ่งปริมาณนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มนุษย์สามารถอาศัยอยู่ได้ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับดาวลูกเป็ดด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ